เสิร์ฟหัวอีกที โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ซีแมนลานาบีเกือบเสิร์ฟ2-4เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงกลับไปได้สวยครับ ซีแมนเปิดหัว อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ เสิร์ฟ หัวยอด โอ้โหแล้วพลิกเน็ตด้วยครับ ดึกใส่หัว โอ้โหลงสวยงามครับ ดูจังหวะดึกใส่หัว ลงอีกแล้วครับ โอ้โห เสิร์ฟหัวเลี่ยงเส้นครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เสกสรรทับทองเจอกับพม่าเพชรบุรีครับ เกมเริ่มแล้วครับ 0-0 เสกสรรเสิร์ฟก่อน พม่าเพชรบุรี แต้มแรกตกเป็นของเสกสรรครับ 1-0 เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดูจังหวะเสิร์ฟหัว สวยงามครับงงครับ จังหวะเสิร์ฟลูกนี้ซีแมนถึงกับงงครับ จังหวะเสิร์ฟ1 เท่า อะไรครับ <laughs> คนเสิร์ฟโคตรชิวครับ เสิร์ฟ2ทีได้2แต้มติดครับ เสิร์ฟหัวอีกที โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ซีแมนลานาวีเกือบติดเกี่ยวครับ 1-2 เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เปิดได้สวยครับ ตัวจังหวะเท้าเปล่าครับแต่ว่าเตะเต็มรอบครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เปิดไม่ดีครับยังอยู่ ดูจังหวะเสิร์ฟหัว ซีแมนแตกอีกแล้วครับ 3-2 เสิร์ฟหัวไปอีกแล้วครับ อะไรครับเสิร์ฟหัวหยอดดีมากครับ ได้แต้มกันง่ายมากครับเสกสรรถึงกับมือค้ำแอลเลยครับ เสิร์ฟหัวหยอดโอ้โหไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ เสกสรรเสิร์ฟ2-4เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงกลับไปได้สวยครับ ซีแมนเปิดหัว อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ เสกสรรเสิร์ฟ3-4เปิดหัวได้สวย เสิร์ฟหัวหยอด โอ้โหแล้วพลิกเน็ตด้วยครับ เสกสรรยังงงครับ5-3ดึกใส่หัว โอ้โหลงสวยงามครับ ลูกนี้เหมือนซีแมนคิดว่าเขาจะหยอดครับ ดูจังหวะดึกใส่หัว ลงอีกแล้วครับ โอ้โห เสิร์ฟหัวเลี่ยงเส้นครับเสกสรรถึงกระส่ายหัวเลยครับ7-3ดึกใส่หัว ซีแมนเปิดแตกครับ โอ้โหได้แต้มง่ายมากครับ เสกสรรทับทองเจอแต่เหลี่ยมแปลกๆครับ8-3ซีแมนเปิดหลังเท้าไม่ดีเสกสรรชงขวาครับ ยังเตะล็อกได้ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ3-8ลูกออกไปเยอะครับ สวัสดีคุณจินอุดรครับผม อ้าว เสิร์ฟลงอีกแล้วครับ เสิร์ฟหยอดครับซีแมนเปิดหลังเท้า เสกสรรชงสวย เอ้าเกี่ยวง่ายๆครับ อย่างนี้มิงกะลาบา โอ้โหแต้มไหลยาวๆเลยครับ11 10-3ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ ตอนนี้ซีแมนยังหลอนอยู่ครับอย่าบอกนะว่ามันดึกเอาอ่ะ อย่าบอกว่าเขาดึกเอานะ บางทีก็พอถึงหัวมัน <laughs> เสกสรรเสิร์ฟ ชงหลังเท้ามาครับ10-3ซีแมนเปิดหลังเท้าแตกครับ เกิดอะไรขึ้นครับเจ้าซีแมนครับแตกง่ายๆครับ บางทีก็โดนหัวบางทีก็ไม่โดนหัวครับ11-3เสิร์ฟดึกมาอีกแล้วเสกสรรเปิดหลังเท้าชงหลังเท้าครับ3-11โอ้โหชงสวยครับเต็มรอบครับ11-3เสกสรรถอยเปิดได้ครับ เสกสรรเสิร์ฟ3-11เสิร์ฟออกครับ11-3โอ้โห มีหนักมีเบาครับจังหวะลูกเสิร์ฟครับ12-3มาเพชรบุรีเสิร์ฟ ลูกออกไปนิดเดียวครับ ตันครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เปิดซ้ายยังอยู่ครับ โอ้โหเรามีตัวทำ2คนครับ ซีแมนยังเตะได้ครับ เสกสรรเสิร์ฟ3-12โอ้โหเปิดดีครับ เต็มรอบครับ12-3เสิร์ฟหัวหยอดอีกแล้วครับอ้าวสะดุดทั้งคู่ครับ13-3พม่าเพชรบุรีเสิร์ฟหยอดมาครับซีแมนเปิดหลังเท้า เตะไม่ข้ามครับ ลูกเดียวเกม โอ้โหซีแมนปล่อยเลยครับสู้ไม่ได้ครับเหลี่ยมนี้ครับ สู้ไม่ได้ครับยอมเลยครับ